ตำกล้วยตำกล้วย อืม เดี๋ยวซื้อตำกล้วยไปกินครับ โอ้
พูดน้ำลายแตก
น้ำลายแตกเลย
ว่า ไปเยี่ยมไปกินกับเขา
สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากที่เราซื้อตำกล้วยมา อือหือแล้วก็มีปิ้งไก่พร้อมปิ้งไก่ปิ้งโครงไก่คลอเคเลีย อืมสมงัว อืมสตอพร้อมคิดอยากตำกล้วยพี่น้อง ตำกล้วยตำกล้วยมาแซ่บๆน้ำกันครับผมกินข้าวกินข้าวกับตำกล้วยนี่แหละ
มื้อเช้าคนมาขายอันนี้หลายหลาย ขายสะตอ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำเพชรจ้า โอ้ยโต๊ะกะเดียงเดือเดียงดัง ตำกล้วยตำกล้วย ปอกบักสะตอคนมาขายสะตอหลายหลายมื้อเช้า บ่แม่นบ่แม่นคนหลายเดะสะตอหลาย
สวัสดีครับพี่น้องมามากินตำกล้วยวู้ยคิดอยากตำกล้วยพี่น้อง ตำกล้วยใส่บักเขือ ใส่บักเขือหืนอืม อืม
อืมเรื่องมาอันเดียว
อืม
ก็ไปเอาช้อนก่อน
คือว่าเจ้า ไปไม่ออก กล้วยยังแซ่บวะ แซ่บไปดิ แซ่บไปดิพี่น้อง อืมใส่บักเขือคืน ใส่บักเขือเหลืองไหม
ปลาแดกเพิ่นแซ่บ
เออเลย กินกับกล้วยกับข้าว แซ่บเด้อ อืม
นี่นี่กินข้าวกับปิ้งไก่นี่ล่ะไปโรงเรียน กินหลายหลาย อืม
แซ่บพี่น้อง
เข้ากันที่ดีเลยอะ สะตอกับตำกล้วย
อืม
ปลาแดกเพิ่นมันแซ่บมันนัว มันโหน่ง
อืมบักขามใส่บักขามพร้อม สดเอา
ใส่มดแดงพร้อม
อืมข้าวมดแดงพร้อม สมงัว มาเด้อกินข้าวกับสมงัว สมงัวต้องกินกับบักพริกอืมบายบักพริกนี่สิพี่น้อง อืม อืม อืมน่าสดจับ ปิ้งไก่ปิ้งละห้าบาทสิบบาท โอ้ข่อยมักกินมันมัน
มากินหนัง
อืม เนื้อเอาค่อยมักเด้อ อืม นำถือบังนาว เพื่อสิพากันไปซื้อตำหุ่ง ส่งนี่นี่แล้วอืม มื้อนี้มีตลาดนัดตัวนี้ ไปซื้อตำกล้วยมากินว่าว่า ข่อยคิดอยากว่าจักเป็นจั่งใดคิดอยาก ขนาดอากาศ ฝนตกเลยเนี่ย จำน้ำ
เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน
อืม อืมแดดไม่เหรอ พึ่งใส่กรอกได้หรอก ส่วนป่าส่วนหยังกับขอเลื่อนไปก่อนเด้อพายุเข้าพี่น้อง ส้มงัว กินกับกระเทียมกินกับพริกสด อืม เข้ากัน ไปตลาดเมื่อกี้ ข่อยอยู่ข่อยนั่งถ่าแพ้ว่าอยู่เทิงรถ ให้เอาเดียวพ่อค้า โมโหเว้ย มาขายข้าวโพดไหม
อืม
ถือข้าวโพดมา ข้าวโพดต้มบ่ว่าซั่น ข้าวโพดต้มบ่ มาถามข่อยไหม ข่อยก็ให้เอาล้วนแล้ว
เนี่ย
ข่อยสิฮู้บ่ว่าเจ้าต้มบ่ต้มมันแล้วข่อยว่า เจ้าขายจังไดคันซั่นข่อยสิฮู้บ่ เออ
ให้ถามดิ
เจ้าของเอามาขายเจ้าของยังบ่ฮู้แหมเฮ้ย โง่คัก ข้าวโพดต้มบ่ว่าซั่นข่อยก็ด่าเอาแล้ว ข่อยสิฮู้บ่ว่าเจ้าต้มบ่ต้มมันน่ะ โอ้ข่อย ปวดสมองนำเลย
เอาว่าให้ข่อยจิ้มมันก่อน ว่าจะต้มหรือบ่ต้ม
มันไปอะไร ย่านเขาตีหรือบุ
ตีกันที่สู่เขาบ่ล่ะ
เป็นหยัง เป็นหยัง ไม่เอาเลยว่าสู่เขา
ยก ยกแขนไปอยู่บ่
ดูถูก ดูถูกแกผัวเนาะ ดูถูกผัวพิการ โอ้ย ผัวก็เฮ็ดงานเฮ็ดการซอยอยู่ ยกของยกหยังยกน้ำยกหยังก็ยกให้ได้อยู่ นั่งดูดูถูกผัวพิการอยู่
เอาเว้าเรื่องหยังไง ข่อยเว้าเรื่องว่าสิตีสู้เขาบ่ ข่อยบ่ได้เว้าเรื่องว่าพิการหรือบ่พิการ ที่อันที่ที่ตีกันในพาเขาเลยเด้น่ะ ข่อยว่าที่ตีเจ้าของที่ตีสู้เขาไหวบ่ล่ะที่ยกแขนไหวบ่
ดูถีบเที่ยวเดียวก็พอแล้วแล่นหนีก็เลยตัว
เอาล้ามไปแล้วเห็นนะว่าพิการแล้วเนี่ย
ถีบเขา ก็ดูถูก ไปว่ายกแขนตีเขาใจบอล
อือข่อยก็ถามว่าท่าน อิหยัง เบิดแล้ว
บักพริก
ข่อยมีเดี๋ยวทำมา
กินกินสมเนี่ยต้องกินกับบักพริกกับกระเทียม อืม
ข่อยก็ถามซ้ำนั่นแห่งล้ามไปดอก ต้มเนี่ยแซ่บมากข่อยเนาะ
อืม
บ่แพงสิบบาท ซื้อรถพี่น้อง
ห้าสิบบาท
สิบ
จะขายห้าสิบบาท
อืม
ป๊าบเหนือซึมซึม
อืม
ป๊าบ ห้าสิบห้าซะไป สิบบาท เนื้อเรื่อง
อืม
ขายข้าวซื้อเบอร์
แบ่งกันไปกิน
เนี่ย เพิ่นแรกแกแถม ป้าเพิ่งซื้อใส่มากจนว่าผัวกับลูกมากินโอ้ยมามากินหนังหนัง บ่กิน คือได้ ไม่ละหาบาทสิบบาทเจ้าบาทแม่
ห้า
อืม
แต่ว่าอันนี้สิบ
อืม
เนื้อมันเนาะ
ซอยๆกันพ่อค้าแม่ค้านำกัน ฝนมันตกซอยกันซื้อ เขาไม่อยู่เนี่ย กินตำกล้วยแซ่บเว้ย
ข่อยอิ่มแล้ว
ฮะเออเออ
นั่นเห็นบ่
เออ
ว่าจะข่อย
เป็นอย่างมันยังปากตือแค่ว่าเอาซ่อนขูด ขูดข้าวแห้ง
ที่เขามันพัง
ขูดข้าวเย็นไหม
อืม
กินเลยเนื้อแม่แซ่บ อืมเถือกมดแดง
เมื่อวานนี่ไปกินอยู่อั่น
พารากอนบ่
บึงพระลานชัย
ที่
แซ่บแซ่บ เห็นว่าย่าถามหาเขาเอามาจำ บ่ได้ห่อเขาไป
มีร้านหนึ่งอยู่ สยามพารากอนแซ่บแซ่บ ตำกล้วย ชั้นสามนะ
ในเมืองสันมีคนกินอยู่บ่
หวาย วัยรุ่น
พ่อค้าแม่ค้าแน่ทัน
อืม
มีแต่คนอีสานนะติ คนไทยเพิ่นกินบ่เป็นหรอก
กินเป็น คนไทยกับมักคือกัน มันเป็นยาเด้ แต่ว่าเครื่องบ่ครบอันเนี้ย มันจะใครมันมันไม่ได้มันแดงคือบ้านเฮา
เมื่อวานนี้เขาเจ้าตำใส่อันนั้นเด้
ทำให้หยัง
บักเมา
อืมก็เมาครับก็เมาแน่นอน
อืม แซ่บว่าซั่น
อยู่เมืองนอกกินกับบักจอนนี่วะ แม่งขอมาครบ โอ้ยพ่อ แม่ฉีกหนังออกให้แน่ เฮ็ดหยังอยู่นี่
เผ็ดจัง
หึ
เออข่อยกินถึงยัง
กินถึงหยัง นี่หยังเผ็ด มันมีหยังเผ็ดเลย นี่เด็กของหวาน กระซอง ซื้อมาซิมบ่ ซื้อมาลองเบิ่งบ่ ซื้อเขาละซองมาเทเทสเบิ่งบ่
แซ่บอยู่แล้วเด้อจัง
นี่ไส้กรอก กับแหนมเพิ่นยัด ยัดแล้ว ใส่ตู้ไว้เอามาเพิ่งเพิ่นสิส่งมื้อนี้ ยัดมื้อคืน
อ้อ พี่น้องจ๋า
อ่าไข่กรอกส่ง
ข่อยบ่ไหว
สตอบ้านเฮาก็ปลูกได้บ่แม่
แม่นบ่
อืมเขาเจ้าคือเอามาขายหลายแท้
เนี่ย มื้อเช้านี่
เขาเจ้าบ่ได้เอามาจากภาคใต้เด้เขาเจ้าขายนำบ้านเฮาบ้านเฮาเนี่ย
อันนี้ข่อยซื้อของคนใต้นี่
จ้ะ
ที่เพิ่นขายกากไก่ไก่ทอดอยู่ในตลาดสียามมื้อแลงเห็นบ่
อืม
คนใต้น่ะ แต่ว่าข่อยบ่รู้ว่าบ้านเฮาเพิ่นเอามาแต่ไส
บ้านเฮาเพิ่นปลูก
ไปพี่น้องจ๋าไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ากินข้าวกับตำกล้วยกับตาหน่อย